I wasn't waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character กันดั้มกันนะครับผมรอบนี้เราก็ยังอยู่กับตัวของซีรีส์ Double O เช่นเดิม กับหัวข้อก็คือ Gundam Kyrios ที่หายไปนะครับผม โดยรอบนี้เนี่ยจะเป็น Data Character ได้ด้วยเนื่องจากว่ามันเป็น Kyrios อีกเวอร์ชันหนึ่งครับผม ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยไม่ได้ไปปรากฏตัวอยู่ในเนื้อเรื่องหลักแล้วก็เวอร์ชันอื่นๆนะครับผม เนื่องจากว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ฐานข้อมูลเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่ได้ดูกันดั้ม Double O ซีซั่นที่ 1 จบลงเนี่ยเราจะรู้กันว่ากันดั้มคิริออสนั้นถูกจับไปนะครับผมอาเรลูยาก็ถูกจับด้วยเช่นเดียวกันครับผมซึ่งหลังจากนั้นไปอยู่ที่ไหนวะเห็นแต่อาเรลูยาคนเดียวใช่ไหมครับผม ก็รอบนี้เราจะมาพูดคุยกันครับผมในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยได้มีการเปิดเผยอยู่เหมือนกันนะครับผมว่ามันไปอยู่ที่ไหนนะครับผมของตัวคิริออสตัวนี้เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าในตอนจบของซีซั่นที่ 1 นั้นจะเป็นปี 2308 นะครับผมตัวของ Celestial Being ได้ปะทะกันกับกองกำลังสหประชาชาติแล้วก็แพ้มาซึ่งส่งผลทำให้ตัวของกันดั้มคิริออสนั้นถูกจับไปพร้อมกับอเลลูยานะครับผมแต่ทว่า GN Drive นั้นอเลลูยาได้มีการถอดมันออกไปก่อนที่จะโดนจับกุมนะครับผมจริงๆเจ้าตัวไปพร้อมกันก็ได้ครับผมแต่ไม่เอาครับ ก็กลายเป็นว่า GN Drive นั้นเป็นอย่างเดียวนะครับผมที่กองกำลังสหประชาชาตินั้นไม่ได้ไปโดย GN Drive นะครับผมที่ได้มีการถอดออกมานั้นจะมีคนไปเก็บครับผมก็คือกลุ่มเฟเลสเต้โดยฟอนสปาร์กนั้นจะเป็นคนไปเก็บนะครับผมแล้วก็ส่งต่อให้กับ Celestial Being ในการพัฒนาตัวของ Adios ต่อไปนั่นเองครับผมส่วนตัวของอาริยานะครับผมจะถูกเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองกำลังสหประชาชาตินั้นจับเข้าคุกครับผมซึ่งก็จะถูกจับไปรีดเค้นข้อมูลเกี่ยวกับพวก Celestial Being แต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้มีการตอบอะไรทั้งสิ้นครับผมเรียกว่าปิดปากสนิทเลยต่อมาก็คือในส่วนของกันดั้มคิริออสครับกันดั้มคิริออสหายไปไหนกันดั้มคิริออสครับผมก็ถูกจับไปพร้อมกับไอเรลูยานั่นแหละโดยกองกำลังสหประชาชาติแต่ทว่ากลุ่มที่ได้ไปครับผมกลุ่มที่ได้ไปก็คือ SRL หรือว่าสหพันธ์ปฏิรูปมนุษยชาตินั่นเองครับผมเป็นกลุ่มของโซมาพิลิสได้ไปครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการซ่อมแซมตัวของกันดั้มคิริออสครับผมให้สามารถใช้งานได้แล้วก็กลายเป็น mobile suit ของทางกองทัพไปนั่นเองครับผมก็คือกองทัพของสหพันธ์ปฏิรูปมนุษยชาติหรือว่า SRL นั่นเองครับผมในการซ่อมแซมนั้นก็เรียกว่ายากอยู่พอสมควรครับผมเนื่องจากว่าเครื่องนั้นมีความเสียหายอย่างมากเลยโดยเฉพาะ2ส่วนนี้ครับก็คือส่วนที่เป็นแขนขวาและส่วนที่เป็น GN Drive นั่นเองครับผมส่วนอื่นๆเนี่ยวิศวกรของ SRL นั้นสามารถที่จะซ่อมแซมได้ครับแต่แขนขวากับ GN Drive นี่แหละครับผมเป็นตัวปัญหาใหญ่มากเลยกลายเป็นว่าไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้นั่นเองครับผมเลยจะต้องหาของมาทดแทนนั่นเองโดยในส่วนของแขนขวานั้นจะมีการติดตั้งแขนใหม่ลงไปนะครับผมโดยแขนใหม่ก็คือแขนของจริงนั่นเองครับผมมันต่อกันติดด้วยเหรอวะเนี่ย ก็นะถ้าคนมันจะออกต่อสักอย่างเนี่ยมันต่อได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าแขนมันก็จะดูรีบๆไปนะครับในจังหวะนี้เพราะว่าแขนของคิริออสเนี่ยมันใหญ่นั่นเองครับผมก็เรียกว่าไม่สมส่วนสักเท่าไหร่เลยเนาะส่วนในด้านของ GN Drive นะครับผมตัวเครื่องนั้นไม่สามารถที่จะใช้ GN Drive ได้นะครับผมเนื่องจากว่า GN Drive นั้นมีการถอดออกไปแล้วนั่นเอง เครื่องนี้เลยไม่มี GN Drive อยู่จำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนครับผมโดยจะมีการปรับเปลี่ยนระบบของตัวเครื่องครับผมให้สามารถรองรับการติดตั้ง GN Drive เทียมได้นั่นเอง ตัวของ Gundam Kyrios เวอร์ชันนี้นะครับผมเลยกลายเป็นว่าเป็นเครื่องที่ใช้ GN Drive เทียมนะครับผมโดยเวอร์ชันนี้เนี่ยจะถูกเรียกว่า Gundam Kyrios HRL นะครับผมก็คือเป็นรุ่นของกองทัพสหพันธ์ปฏิรูปมนุษยชาตินั่นเองครับผมโดยเครื่องนี้นั้นจะถูกใช้งานก่อนที่จะมีการสร้างกองทัพเอรอขึ้นมานะครับผมก็คือจะมีระยะเวลาอยู่ที่ 3 ปีนั่นเองครับผมปี 2308 จนไปถึงปี 2311 นั่นเองครับผมทางของกองทัพ HRL นั้นได้มีการใช้เครื่องนี้ แต่ว่าไม่ได้มีการพูดถึงนะครับผมว่าใช้ในเหตุการณ์อะไรและใครเป็นนักบินนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นเพียงแค่ฐานข้อมูลเท่านั้น โดยใช้ในการทำสงครามช่วงเวลานั้น และใช้เป็นตัวเก็บข้อมูลของการผลิต mobile suit รุ่นถัดๆไปของกองทัพนั่นเองครับผมซึ่งในช่วงระยะเวลา 3 ปีนั้นครับผมทางของ HRL นั้นกลายเป็นผู้นำด้านการผลิต mobile suit ไปครับผมแต่เดิมทีเนี่ยจะเป็นของทางยูเนียนครับผมเป็นผู้นำด้านการพัฒนา mobile suit แต่หลังจากที่ศาสตราจารย์ลาฟอีฟแมนเสียชีวิตลงนะครับผมจากการโจมตีของกันดั้มโทรเน่ทางของยูเนียนก็เข้าสู่ช่วงตกต่ำนั่นเองครับผมแล้วคราวนี้ยังมาเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับผมเนื่องจากว่าทางของ HRL นั้นได้กันดั้มในการครอบครอง ก็เลยกลายเป็นว่ากลายเป็นผู้นำของผู้ผลิต mobile suit ในช่วงเวลานั้นนั่นเองครับผมหลังจากนั้นไม่นานครับผมก็ได้มีการก่อตั้งกองทัพเอรอขึ้นมาครับผมแล้วกองทัพเอรอเนี่ยได้มีการดึงคนครับผมวิศวกรผลิต mobile suit ของ HRL นั้นเข้าร่วมด้วย โดยพวกนั้นมีข้อมูลของกันดั้มคิริออสอยู่ครับผมเลยได้ใช้ข้อมูลของกันดั้มคิริออสนั้นในการพัฒนา mobile suit รุ่นใหม่นั่นเองครับผมโดย mobile suit รุ่นใหม่ก็คืออาเฮดนะครับไม่ใช่จิงนะครับผมอ่ะไอพวกจิงเนี่ยจิง1จิง2จิง3มันก็คือจิงครับมันแค่ย่อขนาดลงมานิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนดีไซน์ไปนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่มันก็ยังคือจิงอยู่ครับผมมันยังเป็น mass product ของโทรเน่วาลานัสอยู่ครับผมแต่ว่าตัวที่เป็นต้นแบบของอาเฮดครับก็คือคิริออสนั่นเองครับผมซึ่งตัวของอาเฮสเนี่ยตามตัวของพล็อตเรื่องนะครับผมบอกว่ามีความสามารถมากกว่ากันดั้ม Gen 3นะครับผมก็คือชนะพวก Gen 3ได้หมดทุกตัวเลยนั่นเอง นั่นคือในส่วนของสเปคของอาเฮดนะครับผมก็แหงมึงได้ข้อมูลมาจากคิริออสนี่หว่า แต่ว่าครับผมวิศวกรของ HRL นะครับผมได้มีการออกมาพูดด้วยครับผมว่าเราศึกษาข้อมูลของคิริออสก็จริงเว้ยแต่ว่าข้อมูลของคิริออสที่เราสามารถศึกษาจากมันได้เนี่ยมีเพียงนิดเดียวเท่านั้น เพราะว่าเราไม่เข้าใจเทคโนโลยีและรูปแบบการทำงานของมันอย่างถ่องแท้ครับผมกลายเป็นว่าเอามาได้แค่นิดเดียวเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปสังเกตจากตัวของ Ahead เนี่ยส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับผมก็คือระบบการขับ Mobile Suit และระบบควบคุมอนุภาพ GN ครับผมการขับของ Ahead เนี่ยมันจะขับยากกว่าจิงขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าสเปคของมันสูงกว่า แล้วก็จะมีเรื่องของการควบคุมอนุภาพ GN ด้วยครับผมในส่วนของจิงเนี่ยจะเป็นการควบคุมอนุภาพ GN แบบอัตโนมัติครับแต่ว่า Ahead เนี่ยนักบินสามารถที่จะควบคุมอนุภาพ GN ได้ด้วยตัวของเขาเองครับผมเปรียบเสมือนกับตัวของกันดั้มนั่นเอง ซึ่งนี่น่าจะเป็นส่วนที่ได้มาจากตัวของ Kyrios นะครับผมแล้วทำไมไม่เอาข้อมูลมาจากวาลานัสไปเลยวะมันเป็นเพราะว่าตัวของวาลานัสนะครับผมอยู่กับอเลฮันโดที่โรงงานครับและอเลฮันโดตายแล้วโรงงานอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ SRL ก็เลยไม่รู้ครับผมว่ากูต้องไปเอามาจากที่ไหนและเดิมที SRL ก็ไม่รู้อยู่แล้วครับผมว่าจิงเนี่ยมีต้นแบบมาจากวาลานัสนั่นเองครับผมกลายเป็นว่าต้องมาศึกษาข้อมูลการขับ Mobile Suit ครับผมจากตัวของ Kyrios อีกทีหนึ่งเพื่อใช้ในการพัฒนาตัวของ Ahead นั่นเองครับผมโอเคหลังจากที่ได้มีการใช้ตัวของ Kyrios นะครับผมกลายเป็นข้อมูลให้กับ Ahead ครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการพัฒนา Mobile Suit ที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลของ Kyrios อีกต่อไปครับ Kyrios ก็เลยถูกส่งไปประจำการอยู่ที่ทางของยูเนียนครับผมโดยจะอยู่กับตัวของคาตังงิลินะครับซึ่งคาตังงิลิก็ใช้ในส่วนของ Kyrios ตัวนี้นั่นแหละครับผมพัฒนา Mobile Suit รุ่นเปลี่ยนร่างอย่างเบฟขึ้นมานั่นเองครับผมก็นะเบฟมันเปลี่ยนร่างได้นี่ว่าเผื่อมีคนคิดว่าเบฟเนี่ยมันมาจากตัวของแฟกหรือเปล่าใช่ครับดีไซน์มันมาจากแฟกแต่ว่าระบบส่วนใหญ่ของมันเนี่ยมาจาก Kyrios นั่นเองครับผมก็นะมึงไปเอาของเขามานี่แล้วมีความเป็นไปได้ด้วยนะครับผมว่าคาตังงิลินั้นได้มีการศึกษาการใช้ระบบ Transom ครับผมของ Kyrios แล้วไปต่อยอดกันกับทฤษฎีของตัวเองในการใช้ Transom ครับผมจึงสามารถที่จะทำให้ Mobile Suit นั้น Transom ได้ทั้งที่ไม่ได้ใช้ตัวของ GN Drive ของแท้นั่นเองครับผมก็นี่แหละนะครับผมคือที่มาของตัว Kyrios ที่หายไปครับผมว่ามันไปอยู่ไหนบ้างมันไปอยู่เยอะอยู่พอสมควรแล้วเนี่ยแล้วก็สร้างเรื่องพอสมควร <laughs> สร้างไอเฮดมาตบเอ็กเซียตอนเริ่มเลย <laughs> เอ็กเซียกูโดนไอเฮดเหรอเนี่ยถ้าเกิดว่าซินามันรู้ว่าไอเฮดเนี่ยแม่งเก่งจังวะมันเก่งได้ยังไงวะเนี่ยอ๋อมันไปเอาจาก Kyrios มาไออาเลลูยากูจะไม่ช่วยมึงออกมาจากคุก <laughs> มันคงจะหาหน้าดูนะครับถ้าเกิดว่าเอามาเล่นจริงโอเคเรามาต่อกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมซึ่งเราก็รู้กันว่าตัวของบิลลี่คาตังงิลีเนี่ยเรียกว่าในช่วงของตอนจบ Double O The Movie เนี่ยน่าจะมีคนอวยคู่ของเขาอยู่พอสมควรนะครับผมเพราะว่าบิลลี่คาตังงิลีเนี่ยจะมีแฟนอยู่คนนึงครับผมชื่อว่ามีน่าคามายนั่นเองโดยเขาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคู่จิ้นนะกับตัวของมีน่านะครับผมซึ่งเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยกำลังอวยคู่นี้อยู่แล้วก็อยากจะรู้ว่า2คนนี้นั้นไปกันยังไงครับผมวันนี้เราจัดให้ครับผมบิลลี่คาตังงิลิและมีน่านะครับผม2คนนี้เนี่ยหลังจากเหตุการณ์เอลครับผมทั้ง2คนนั้นจะแต่งงานกันแล้วก็มีลูกด้วยกันครับผมจบแบบ happy ending นั่นเองเอาเฮ้ยนี่กูมาเล่าข้อมูลอะไรวะเนี่ย <laughs> น่ะเชื่อดิว่ามันต้องมีคนอวยบ้างแหละวะโอเคอนิเมะเมะรอบนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。